แสงสว่างที่แท้จริงสถิตอยู่ในตัวเรา ทำให้เราแข็งแกร่ง มีความหวัง มีความมุ่งมั่น และมีความหมาย เราจะก้าวไกลไปจนสุดขอบฟ้า ในที่ซึ่งจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเราได้ค้นพบอิสรภาพในตัวเราเอง ที่ซึ่งธรรมชาติยิ่งใหญ่ของชีวิตจะต้อนรับ และเชื่อมโยงกับเราอยู่ตลอดเวลา อ่านหนังสือเปลี่ยนโลก จูนจิต Mindset DNA เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 8 episode ที่ 3 จิตบริสุทธิ์ไม่มีขอบเขต และดำรงอยู่ในกาลเวลา ที่ซึ่งความรักและความงดงามของชีวิตได้ตื่นรู้ ที่ซึ่งจิตสำนึกรู้แห่งดวงวิญญาณอันยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ ได้เปิดเผยตัวตนออกมาอย่างสง่างาม ดวงวิญญาณไม่เคยอับเฉา และไม่เคยร่วงโรยไปตามกาลเวลา แท้จริงแล้ว ดวงวิญญาณเป็นอมตะ แท้จริงแล้ว ดวงวิญญาณนั้นเป็นอิสระ แท้จริงแล้ว พวกเราต่างเป็นอิสระจากกาลเวลา ไม่ว่าเราจะเดินผ่าน ภพชาติแล้ว ภพชาติเล่า ผ่านชีวิตครั้งแล้ว ครั้งเล่า แต่เรากลับรู้สึกถึงอิสระอย่างแท้จริง เรารู้สึกถึงดวงวิญญาณ รู้สึกถึงความรับรู้ รู้สึกถึงความตื่นรู้เบิกบาน รู้สึกถึงจิตวิญญาณที่สูงส่ง และ รู้สึกถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าเรื่องราวในชีวิตมากมายเพียงใด ก็ตาม จิตวิญญาณยังเรียนรู้อยู่เสมอ เพื่อค้นพบธรรมชาติอันสูงส่ง และยอดเยี่ยม นี่คือช่วงเวลาที่เราต่างคนต่างได้เรียนรู้ ความจริง นี่คือช่วงเวลาของชีวิตที่เราต่างได้เรียนรู้ประสบการณ์อันล้ำเลิศของการเป็นมนุษย์ นี่คือช่วงเวลายอดเยี่ยมที่เรากำลังมองเห็นและรู้สึกได้ นี่คือช่วงเวลาของความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสงบสุขอย่างแท้จริง จากการที่เราสัมผัสและรู้สึกได้จากภายในของเรา จงตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล แล้วทำให้กระแสจิตของเราได้หลุดพ้นจากกาลเวลา และทำให้จิตวิญญาณดวงนี้ได้ตระหนักรู้ถึงธรรมชาติอันสูงสุด ขอให้พวกเรารู้สึกกับดวงวิญญาณของเรา และบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่า วันนี้คือวันที่วิเศษที่สุด วันนี้คือวันที่ยอดเยี่ยมที่สุด วันนี้คือวันที่สุดยอดที่สุด ที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง จงจินตนาการถึงสิ่งที่เรากำลังมองหา หรือสิ่งที่เรากำลังปรารถนา แล้วมองดูว่า คือสิ่งที่ชีวิตของเรากำลังรอคอยใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้บอกกับตัวเองว่า เราพร้อมแล้วที่จะก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความรัก และใช้ชีวิตอยู่ด้วยความดี เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสนุกสนานและยอดเยี่ยมที่สุด เราจะใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ความใฝ่ฝัน และแรงปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุด ที่กำลังเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง จงตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่เท่ากับการตระหนักรู้จิตเดิมแท้ ไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่กว่าความตระหนักรู้ที่เกิดขึ้นจากดวงวิญญาณของเรา พวกเราทุกคนจะได้ตระหนักรู้ความจริงแท้ของชีวิต พวกเราจะได้รู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่เท่าความรู้สึกล้ำลึกของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือก ในแบบที่เราปรารถนา ในแบบที่เรามองเห็น ในแบบที่เรารู้สึกได้ นี่คือช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของเราทุกคน ที่จะได้ยืนยันกับตัวเองว่า เราได้ค้นพบความรักและความปรารถนาอันยิ่งใหญ่แล้ว ในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ จงบอกกับตัวเอง ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดว่า สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งล้ำเลิศที่สุดที่จิตวิญญาณดวงนี้จะรู้สึก และสัมผัสได้ ความรักคือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ คือความจริงที่สุดยอดที่สุด คือความใฝ่ฝันที่ล้ำเลิศและประเสริฐที่สุด ที่เราต่างสามารถค้นพบจากภายในของเรา เราตื่นแล้วจากความฝัน เราตื่นแล้วจากความฝันอันยาวนาน เราตื่นแล้วจากกาลเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะบัดนี้หัวใจของเราได้ตระหนักรู้แล้วว่า ไม่มีสิ่งใดมีคุณค่าคู่ควรเท่ากับการสัมผัสความรัก และความรู้สึกงดงามที่เรากำลังรู้สึกอยู่นี้ นี่คือช่วงเวลาที่ดวงวิญญาณของเรากำลังอิ่มเอมอย่างลึกซึ้ง เราตระหนักรู้แล้วว่าเราสามารถใช้ชีวิตอย่างยิ่งใหญ่ และงดงามที่สุดได้ด้วยตัวเราเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะยืนยันกับตัวเองว่า เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยความสุข เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแท้จริงบนโลกใบนี้ จบบทที่ 8 episode ที่ 3 ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner